แย่แล้วสิ หลุดมาต่างโลกเงินก็ไม่มีความรู้ก็ไม่มี เราจะรอดยังไงเนี่ย ส่งเงินมานะ ไม่งั้นแกโดนกล้วยแน่ อะไรวะ กูก็บอกอยู่ว่ากูไม่มีเงินนี่ไม่ได้ฟังคลิปเหรอชอบหยุดนะ ไม่เป็นไรนะหมีน้อย เรามาช่วยแล้ว ในมิติผจญภัยแบบนี้ถ้าเธอไปคนเดียวมันก็คงจะยากลำบากมาก งั้นคุณช่วยเป็นอาจารย์ให้ฉันหน่อยนะคะ และหลังจากนั้นคุณแป้งก็จูงหมีน้อย เข้าไปผจญภัย ความจริงไม่ใช่แบบนี้ และเพื่อเป็นการตอบแทนคุณแป้งนะคะ เราก็เลยบอกว่าคุณแป้งคะเราขอวาด โอ ซี คุณแป้งให้ได้ไหม ซึ่งคุณแป้งอนุมัติตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ จนปีนี้ฉันเพิ่งทำในเดือนสี่ ที่จริงภาพในหัวตอนแรกนะคะ ก็อยากจะให้เป็นตัวละครที่แบบเออหันหน้ามายิ้มให้กล้องแล้วก็มีเอฟเฟกต์แบบอุ้ยสวยจังประมาณนั้น
Wow.
แต่ไปไปมาๆก็รู้สึกว่าอืมหันหันมานิดนึงพอแบบอยากวาดผมไงอยากวาดผมปลิวไหวผิวสวย ส่วนในเรื่องฉากอะค่ะก็อยากวาดแฟนซีมานานแล้วค่ะ อยากวาดเมือง อยากวาดมุมมองที่มันแบบเออท่อลงไปยาวใช่ไหม ซึ่งฉันก็วาดไม่ค่อยจะเป็นหรอก แต่ก็เอาถูๆไถๆได้ค่ะ แล้วเรื่องท่าโพจะบอกว่าตอนแรกอะก็วาดท่าโพแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันแปลกๆก็เลยลุกขึ้นมาแล้วก็ถ่ายรูปเป็น ref ไปเลยค่ะ ซึ่ง ref กับตัวจริงก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ แต่ว่าเราวาดตามความรู้สึกไง ตอนแรกก็อยากจะให้มีเงาร่มไม้มานะคะ แบบว่าพาดทับตัวละครแล้วเราใส่เป็นสีๆเหมือนโดนแสงอย่างเงี้ย แบบแสงลงมาจากต้นไม้ แต่คิดไปคิดมาก็ไม่เป็นไรให้ภาพมันเป็นโทนนี้ไปเลยแล้วกันค่ะ และผลงานชิ้นนี้ก็ออกจากเตาอบเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ รับชมภาพเต็มได้ที่เพจ Asia Jeric แล้วก็ เอฟ บี เอเชียซัง แล้วก็ ไอ จี นี้เลยค่ะ ขอคนฟอลได้ไหมครับผม